ขึ้นดีๆลูกขึ้นดีๆ ป๊าป๊ารอรับดีๆขาล้าแล้วแน่เลยหลายรอบแล้ว ขึ้นดีๆลูก ทางนี้ลูกทางนี้ป๊าป๊าบอกลูกทางนี้ นานะทางนี้ลูก ป๊าป๊ารอดูเขาตรงนี้สิ เอาหนูจัดท่าลงดีๆ มาเร็ว ลงมาเลย อ้าวลงท่านี้อีกแล้ว อึ๊บ เจ๊ แล้วขึ้นไปทางนั้นทำไมอ่ะ